มาอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะปิดท้ายในค่ำคืนนี้กับเรื่องของคุณเสือครับคุณเสือเนี่ยฮะปัจจุบันอายุ31ปีคุณเสือตั้งชื่อเรื่องว่าทางผีดุฮะประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิย้อนกลับไปเมื่อคืนวันเด็กเมื่อตอนเดือนมกราคมนี้เองนะครับจะจำได้ว่าคืนวันเด็กวันนั้นเนี่ยทีมงานเดอะช็อคเราหยุดพักผ่อนกันด้วยนะครับแต่ว่าคุณเสือเจออะไรมานะฮะตอนนี้คุณเสืออยู่กับเราครับสวัสดีครับคุณเสือครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเสือขอถามก่อนตอนนี้ใส่ small talk อยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ใส่ครับ
เสียงดูก้องๆจังเลยอยู่ในห้องอยู่ในอะไรป่ะ
เดี๋ยวครับพอดีผมกำลังเดินลงจากคอนโดฮะมันจะได้คุยสะดวก
อ๋อ โอเคโอเคนะครับคุณเสือตอนนี้โทรมาจากไหนครับเนี่ย
ผมอยู่สุขุมวิท62อะฮะ
แล้วตอนนี้อยู่กับใคร
ตอนนี้ อยู่ พี่ขวัญน่าจะจำผมได้ที่ผมเคยโทรมาเล่าอะฮะ
คุณเสือ จำได้จำได้จำได้ละจำได้ละที่ วิญญาณของพี่ข้างห้องป่ะ
ที่ห้องเช่าฮะที่มี ใช่แล้วก็
ที่เขามาโผล่หลอกตรงบางเกตอะนะ
อีกเรื่องหนึ่งที่
อ่าอ่าอ่า
เกี่ยวกับงูเห่าอะฮะ
ครับผมมาเสือเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านหนึ่งหลังในจังหวัดชัยภูมิ
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างฮะ
คือ ก็คือว่า จังหวัดชัยภูมิเนี่ยคือเป็นบ้านของแฟนผมฮะ
ครับ
แล้วช่วงวันที่12 13มกราฮะมันตรงกับวันเด็กแต่ว่าที่ชัยภูมิเขาจะมีงานเจ้าพ่อพญาแลฮะ
ครับ อืม
แต่เหมือนผมได้ยินเสียงพี่ขวัญเบาจัง
ครับขวัญได้ยินอยู่ฮะได้ยินไหมฮะ
ฮะโอเคครับครับ
ครับ
แล้ว ก็คือว่าก็แฟนผมก็เลยชวนไปเที่ยวที่บ้านเขาซึ่งผมก็เคยไป
อืม
หลายๆครั้งแล้วฮะแล้วผมก็เลยชวนเพื่อนไปสองคน
ครับ
ผู้ชาย ชื่อม่อนกับกิตนะฮะ
อืม
ก็ปกติครับผมออกเดินทางตั้งแต่วันที่11ฮะ
ครับ
ไปวันที่12ปกติแล้วก็วันเสาร์ที่
เดี๋ยวคุณเสือทำอะไรเนี่ยเสียงมันปุบปับปุบปับปุบปับ
ผมว่า
สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดี ฮัลโหล คุณเสือ
ฮัลโหลครับ
อ่าครับ
ครับผม
จ้ะ
สัญญาณดีขึ้นฮะ
ดีขึ้นดีขึ้นครับดีมากเลยครับ
ครับ ก็ เหตุการณ์มันเริ่มที่วันเสาร์ที่13ครับ
อืม
คือก็เราไปเที่ยวงานเจ้าพ่อพญาแลปกติเลย
ครับ
แล้วขากลับอะฮะ จากตัวเมืองชัยภูมิมาที่บ้านแฟนผมก็ประมาณ50กว่าโลอะฮะ
อืม
แล้วมันจะต้องขึ้นเขาซึ่งผมไม่ขอบอกชื่อตัวอำเภอครับเพราะมันจะ
ครับ
เด่นไปฮะ
อืม
ครับผมก็คือว่าผมลัดมาเลยคือผมก็วิ่งมาทางถนนสายหลักฮะแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะถึงทางเข้าหมู่บ้านแฟนผมฮะ
เออ
ซึ่งมันพี่ขวัญลองนึกภาพว่าถ้าหมู่บ้านแฟนผมอยู่ตรงกลางแล้วมันสามารถจะมีซอย เข้าได้ซอยหนึ่งซอยสองฮะแต่
ฮะ
ซอยหนึ่งอ่ะถ้าเราเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะไปถึงบ้านแฟนผมใกล้มาก
ครับ
แต่ทุกครั้งถ้าเรามาช่วงกลางคืนเขาจะไม่ให้เข้าอะฮะเขาจะให้
อืม
เลยไปเข้าซอยสอง
ครับ
ครับ ซึ่งแรกๆผมก็ถามเขาว่าทำไมไม่เข้าอันนี้ล่ะมันไว
อืมอืม
เขาก็เลย บอกว่าซอยเนี้ย เขาไม่ค่อยมีคนผ่านกันตอนกลางคืนเพราะ
อืม
เขา ใช้ฉายาเลยอะพี่คนไทยแถวหมู่บ้านละแวกนั้นนะกิ่งอำเภอนั้นนะเขาบอก
เออ
เออจะเป็นทางผีดุอะฮะ
เหรอ
อ่าฮะ
คนแถวนั้นก็ขึ้นชื่อเลยว่าไอ้ถนนเส้นเนี้ยถ้ามาตอนเนี้ยไม่กล้าผ่านละมันทางผีดุ
ใช่ครับคือลักษณะมันจะเหมือนกับเป็นทางเชื่อมระหว่างอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะฮะ
เออ ครับ
แล้วมันจะเป็นถนนคอนกรีต
อืม
สองข้างทางจะเป็นป่าอ้อยแล้วก็ทุ่งนาพี่ขวัญ
ครับ
ฮะแล้วก็คือ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์หนึ่ง
เออ
พอผม ที่ แต่ว่าไม่ใช่วันที่13นะคือครั้งก่อนที่ผมเคยไปบ้านแฟนฮะ
เออ
เหมือนกับ เราก็นั่งคุยกับพวกเพื่อนๆเขาอะ ก็เลยแซวแบบเฮ้ยเนี่ยมันดึกแล้วลองไปลองของดูไหมว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
เออ พวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่าไปลบหลู่นะมันมีจริงอะไรเงี้ยช่วงนั้นกำลังห้าวๆอะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปอะเพราะว่าเขาห้ามไม่ให้ไป
อ
แต่มันืมามีเรื่องตรงที่ว่า
ม
พอตกกลางคืนอ่ะผมฝันว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปถนนเส้นนั้นคนเดียวเปลี่ยวๆแล้วเหมือนกับข้างหน้าฮะสัก5
ฮะ ครับ
เมตรอะเห็นเป็นผู้ชายเดินอยู่ข้างถนนพอผมขับรถเข้าไปถึงเนี่ย
อืม อืม
เขาหันมาแล้วเขาก็เอาเท้าถีบรถจักรยานผม
เออ
มอเตอร์ไซค์อะล้มไปเลย
เออ
แต่อันนี้คือในฝันนะแต่คือในฝันนะฮะผมก็ลุกขึ้นมาแล้วผมก็ต่อยเขานู่นนี่นั่นเนี้ย
ครับครับ
ก็เหมือนกับเขาก็หนีเข้าป่าอ้อยไปอะไรประมาณนั้น
เออ
แล้วผมก็ ก็นอนปกติพอเช้ามาผมมาเล่าให้เพื่อนๆเขาฟัง
ครับ
เขาก็เลยถามบอกลักษณะเป็นยังไงอะ
อืม
คือลักษณะเขาจะเป็นเหมือนผู้ชาย เตี้ยล่ำๆ
เออ
หัวหยิกๆใส่กางเกงยีนขายาว
เออ เออ
แล้วก็เสื้อยืดแต่ว่าจะมีเสื้อทับนอกเป็นเสื้อยีนแขนยาวฮะ
เออ
ซึ่ง เขาบอกเอ้ยมันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนซึ่งคนที่ผมพูดอะคือน้องชายเขาที่เสียชีวิตตรงถนนเส้นนั้นนะพี่
อ๋อครับอืมๆ
ใช่ครับแล้วเขาก็เอารูปมาให้ดูบอกเออใช่เลยที่ผมเห็นเมื่อคืนนะ
เออ
อ่าฮะและอันนี้คือตัดไปฮะแล้วก็คือมาปัจจุบันวันที่13
ครับ อืม
พอผม ก็รั้นแฟนฮะผมเข้าซอยแรกมาแฟนเขาก็ทำหน้าเนี่ย
อา เออ
แล้วเพื่อนผมที่นั่งอยู่แคปหลังฮะเขาก็ถามว่าเป็นไรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกเนี่ย แฟนผมบอกว่าถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนผีดุเว้ยอะไรเงี้ย
อืมๆ
มันก็เลยบอกโอ้ยไร้สาระ
เออ
วันนี้มันเจริญแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็คือว่า
เออ
ถ้าเราเลี้ยวเข้าไปซอยเหนือฮะมันจะวิ่งผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
แล้วหลังจาก ท้ายหมู่บ้านเนี่ยฮะมันก็จะเป็นถนนที่ผมบอกอะยาวไปประมาณโลหรือ2 กิโลอะซึ่งจะไปถึงทางเข้าหมู่บ้านแฟนผม
เออ
ฮะ แล้วก็คือ ไอตอนเราเข้าไปฮะไปถึงบ้านแฟนก็ปกติพี่ก็จอดรถแล้วก็ นั่งนั่งคุยนั่งอะไรกันสักพักหนึ่งไอมอนกับไอกิจฮะมันก็มาสะกิดผมบอกเสีย ว่าลองไปเทสดูไหมอะไรเงี้ยมันจะมีจริงว่าวะอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบ
เออ
ไม่อยากไปเพราะว่าแต่พ่อแม่ของแฟนเขาก็เหมือนกับตามปามไว้ว่าอย่านะอะไรเงี้ยมันมีจริงๆนะอะไรเงี้ย แต่ก็เหมือนแบบวัยรุ่นนะพี่แล้วบวกกับเพื่อนยุด้วยอะฮะ
ครับ
เราก็โชว์เผาไปดิขึ้นแต่ก็คือ สรุปแล้วคือเราก็ขับรถออกมาฮะคือผมขับแฟนผมนั่งข้างคนขับส่วนเพื่อนผมไอมอนกับกิจเนี่ยเขานั่งอยู่
เออ ครับ อืม
ท้ายกระบะฮะซึ่งนั่งพิงฝากระโปรงท้ายอะฮะ
เออ ครับ
นะครับแล้วทีเนี้ย จังหวะเราก็ขับมาผมน่าจะได้ช่วงกลางๆมันจะเป็นเหมือนโค้งฮะแล้วช่วงนั้น
อืม
ต้นอ้อยมันจะมีฝั่งซ้ายที่เขากำลังตัดแล้วแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยยังขึ้นเป็นสูงอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็เหมือนกับ ผมไม่ได้เปิดเพลงในรถแต่รู้สึกมันเงียบมากเลยมันมีแต่เสียงลมอ่ะ
เออ
แล้วสักพักหนึ่งผมก็ตกใจเพราะว่าไอ้ม่อน มัน เอามือตบฝาท้ายกระบะฮะปุ้ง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 ผมก็เลยเป็นไรเป็นไรเงี้ยผมก็เลยลอง
เออ
กดกระจกลงแล้วก็ชะโงกไปเป็นไรอะไรเงี้ยบอกรีบไปรีบไปรีบไปเลยอะไรเงี้ย
อาอาอา
ผมก็ มึงเป็นไรของมึงเป็นไรมากปะเนี่ยแม่งสงสัยมันรั่วผมก็
ครับ โอ้โอ้
เหมือนแบบกลัวมันอำมันแกล้งอะไรเงี้ยแต่สักพักเนี่ยพอผมหันหน้ามา มองกระจกหน้ารถแล้วผมก็
อืม
กดกระจกไฟฟ้าขึ้นปุ๊บ
ครับ
แล้วผมหันมองกระจกหลังฮะคือไอมอนกับไอกิจอ่ะมันลุกขึ้นพี่แล้วมันก็กระโดดลงจากรถเลยทั้งที่รถวิ่งอยู่ก็
เออ เออ เฮ้ย
น่าจะ60-50อะ
เออ
ความเร็วอะฮะผมก็ตกใจเฮ้ย มันเป็นไรวะอะไรเงี้ยมันทำแรงไว้เปล่าวะอะไรเงี้ย
โอ้โอ้โอ้ กระโดดลงเลยเหรอ
ใช่พี่ก็คือ
เออ
ภาพที่ผมเห็นคือผมมองกระจกหลังฮะแล้วผมเห็นเพื่อนผมสองคน
ครับ
ลุกพร้อมกันเลยนะพี่ลุกพรวดแล้วมันก็กระโดดลงจากฝาท้ายฮะแล้วข้างหลังมันเป็น
เออ
ไฟไอบูฮะมันก็จะสว่างแต่มันจะสว่างไม่มากอะพี่
เออ
มันก็จะเห็นเป็นเงาตะคุ่มอยู่ข้างรถอะ
ครับ
สองเงากิ้งกิ้งกิ้งเงี้ย อ่าฮะแล้วผมก็จอด แล้วก็เดินลงมาแล้วถามเฮ้ยมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เออเออ
มันไม่สนุกนะเว้ยไม่ตลกนะเว้ยอะไรเงี้ย
เออ
มันบอก ไอ้เสือ
เออ
ขึ้นรถเร็วๆแล้วก็รีบออกจากตรงนี้เลยไปที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วคือตอนนั้นอ่ะผมก็ เป็นห่วงเฮ้ยมันจะเป็นอะไรมากป่ะแต่เพื่อนผมมันไม่มีอาการเลยนะสองคนรีบวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งอยู่เบาะแคปนะฮะแล้วมันก็ตะโกนไอ้เสือเร็วๆออกไป
เออ ครับ อืม
แล้วพอผมเข้าไปรถสตาร์ทรถแต่เปิดไฟหัวเก๋งฮะโอ้สภาพมันนี้คือถลอกเสื้อเธอนี่
อืม
คือแบบพี่ต้องเข้าใจบางทีถนนมันต่างจังหวัดนะฮะมันจะมีพวกหินกรวดที่เป็นเม็ดๆนะคือมันฝังเข้าไปในแขนในขาเขาเลยอะพี่
เออ ครับ
นะฮะ ก็ แล้วผมก็ถามว่า มันมีอะไรวะมึงทำแรงนะอะไรเงี้ยบอกไปที่ไหนก่อนก็ได้ตอนเนี้ย
เออเออ
แล้วเขาก็เงียบไปเลยแล้วสรุปก็คือผมต้องพาเขาไปที่โรงพยาบาล
ครับ เออ
โรงพยาบาลก็ตรงนั้นมันเขาเรียกว่าเป็นกิ่งอำเภออะพี่
เออ
ก็เป็นโรงพยาบาลต่างจังหวัดแต่ว่า ก็ไม่ใหญ่มากเหมือนกับเป็นเหมือนตึกอาคารชั้นเดียวอะ
ครับ
กว้างๆโล่งๆก็ไปทำแผลเขาก็ถามว่าไปทำอะไรมาเมารถล้มหรือเปล่าหรือว่าทะเลาะวิวาทอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ
เลยเขาก็ไม่พูดอะไรนะพี่สองคนมันนั่งทำแผลไม่มีร้องไม่มีอะไรสักแต่
ครับ เออ
ซึ่งอาการของมันที่ผมยืนดูอ่ะเหมือนกับมันหันหน้ามองกันแล้วก็พยักหน้าพยักหน้าแล้วก็
เออ
ก้มหน้าก้มตาอย่างเงี้ยพี่ จนทำแผลเสร็จแต่ว่าหมอเขาก็ดูแล้วก็ไม่มีแผลเยอะป่ะพี่แต่ว่ามันต้องแงะพวกหินออกฮะ
เออๆๆครับ
มันก็จะแปะผ้าก๊อซขาวๆฮะเหมือนพวก
ครับ
มัมมี่อะพี่แต่เป็นแปะปะผุแปะแปะไปฮะ
เออ ครับ
ก็ให้ยาแก้ปวดแก้เสร็จแล้วเขาก็ให้กลับบ้านได้
อื มๆๆ ครับ
พอผมขับมาทางเดิมแล้วจะมาถึงซอยหนึ่งอะฮะมันบอกเลยว่ามึงไปซอยสองเลยนะมึงไม่ต้องเข้าซอยนี้เลยนะอะไรเงี้ย
เออ เออ
ผมก็โอเคไม่มีปัญหาพอไปถึงที่บ้านแต่ว่าพ่อกับแม่แฟนอะก็รู้เรื่องนะเพราะว่าแฟนเขามีโทรศัพท์ไปบอกอะฮะ
อุ๊ย ครับ
เขาก็เหมือนกับพอไปถึงบ้านเนี่ยพี่เขามีถังเหมือนขันน้ำมนต์ที่เป็นถังเงินขันเงินนะพี่
เออ
มีน้ำมนต์อยู่แล้วเขาก็บอกอย่าเพิ่งเข้าบ้านไอ้สองคนเนี้ย
ครับ
ยืนอยู่หน้าบ้านก่อนแล้วพ่อเขาก็เดินไปข้างบ้านไปหากิ่งมะยมมาพี่แล้วก็เอามาจุ่มในขันน้ำมนต์แล้วก็พรมพรมพรมเสร็จแล้วเขาก็บอกอ่ะกินคนละอึก ที่เหลือก็ลาดหัวก็เลยสองคน
อืม
แล้วก็ ไม่ต้องเดินเข้าประตูหน้าบ้านแล้วเขาบอกให้เดินอ้อมไปเข้าประตูข้างบ้าน
ครับ เออๆ
นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวสองคนน่ะคืนนี้ก็นอนตรงนี้นะไม่ต้องไปไหนเลยเดี๋ยวพ่อนอนเฝ้าเองอะไรเงี้ย
เออ อืม
ซึ่งผมก็ แต่ก็คือมันก็ดึกอะพี่แล้วเราจะถามเขาเหมือนเขาก็ไม่บอกอะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็คือแล้วเช้ามาฮะมันกลายเป็นว่าเรื่องมันเหมือนจะไม่น่าจะมีใครรู้นะพี่แต่พอผมตื่นเช้ามานี่ชาวบ้านนี่มาเต็มแถวบริเวณรอบบ้านเลยพี่
เออ เออ
อ่าฮะก็เสียงเจ้าเจ้าฮะแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือเหมือนมีเขาก็น่าจะเป็นเหมือนพวก หมอหรือเขาเรียกพ่อตาปู่อะไรเงี้ยฮะมาที่บ้านแล้วก็พร้อมกับมีพวก
เออ เออ เออ
เหมือนเป็นต้นกล้วยอะพี่แต่ทำเป็นสี่เหลี่ยมอะฮะแล้วในนั้นจะเป็น
เออ ครับ
แถวละสามช่องสามช่องอะฮะแล้วมีไว้สองอันนะแล้วเพื่อนผมสองคนมันก็นั่งพนมมือกันอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ฮะแล้วเขาก็พิธีเขาก็มีสวดมีจุดธูปแล้วก็ให้เอาอันเนี้ยไปวางตรง ริมถนนหรือทางสามแพร่งอะไรพวกเนี้ย
เออเออ
เสร็จแล้วทีเนี้ย ผมก็มาถามเฮ้ยมึงพูดให้กูฟังได้ยังวะกูข้องใจมากเลยว่ามันเกิดอะไรมึงเล่นอะไรกันอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันก็เลยบอกว่ามึง ตอนที่มึงขับรถมาแล้วกูก็นั่งคุยกับมันนั่งคุยกับไอ้กิจอยู่ไอ้กิจอะมันสะกิดกู
ครับ
ม่อนม่อนกูเหมือนเห็นคนเดินอยู่ข้างถนนว่าแต่มันไม่ชัวร์ว่ะอะไรเงี้ยไอ้ม่อนมันก็เลยบอกกิจมึงรั่วแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วจังหวะที่ไอ้ม่อนพูดประโยคนี้จบอะพี่ มันรถมันก็วิ่งไปนะฮะแล้วมันก็เห็นเหมือนเป็นชาวนาแก่ๆคนหนึ่งอะพี่ ที่ยืนอยู่ริมถนนนะพี่เขาก็โดดขึ้นมาบนท้ายกระบะรถผมมาอยู่ตรงกลางระหว่างมันนั่งสองคนนะพี่
ครับ
อ่าฮะแล้วลักษณะที่มันบอกผมก็คือแกเป็นเหมือนคนแก่แต่ก็ไม่แก่มากแต่ว่าตัวแห้งๆหนังเหี่ยวๆแล้วก็
เออ ครับ
ลูกตาเป็นเบ้าสีดำแล้วไม่มีลูกตาพี่แล้ว
อ๋อ ไม่มีลูกตาอา
ใช่ครับจมูกก็มีแต่มันบอกที่มันกลัวจนมันต้องกระโดดลงจากรถอะพี่เหมือนลิ้นเขาอะมันยืดออกมาครับมันเลียตามแก้มถึงหูแก้มซ้ายแก้มขวามันแบบ
อา ครับ อ๋อเออๆ
แล้วมันได้ยินเสียงแบบ อย่างเงี้ยพี่
เออ
ฮะนั่นแหละฮะมันก็เหมือนกับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรกันคือรู้กันเลยว่า
ๆครับ
ลุกขึ้นแล้วก็โดดลงไปเลยพี่
อ๋อ
แล้ว จังหวะมันบอกผมว่า จังหวะที่มันกระโดดแล้วมันกลิ้งกลิ้งใช่ไหมพี่มันก็ไม่เห็นอะไรแต่จังหวะที่มันหยุดกลิ้งอะแล้วมันหันขึ้นมามองรถคือรถผมก็เพิ่งจะจอดอะมันก็เห็น
ครับ อืม
ลุงคนเนี้ยที่ยืนอยู่ตรง ท้ายกระบะผมอะ
ครับ
กระโดดเข้าไปในป่าอ้อยพี่แล้วมันก็เป็นเสียงเหมือนฟุบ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 อย่างเงี้ยพี่เหมือนแบบวิ่งผ่านใบอ้อยไปฮะ
อ๋อ ครับ
อ่ะ แล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่า เขา พ่อที่เหมือนคนแก่ที่เขามาทำพิธีอะเขาก็เลยบอกอ๋อคนเนี้ยเขาชื่อตาหงวน
อืม
เขาบอก มันเหมือนกับ มันโดนของเล่นของอะไรอย่างพี่แล้วเหมือนกับกลายเป็นว่าโดนเป็นปอบแล้วโดนปอบกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเหรออืมๆครับ
ครับ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้ถ้าบางคนว่ามันยังมีอยู่แหละแต่ที่บ้านแฟนผมอะ
ครับ
ปีที่แล้วอะฮะช่วงเดือนพฤษภาพี่
อือฮึ
หลังจากเมษามามีคนเสียชีวิตอะ6 คนอะพี่แล้วแบบเดือนเดียวติดกันเลยแล้วก็
จะอืม อืมอืม
อาการเดียวกันคือนอนไหลตายอะพี่
ครับ ครับผม
นะฮะ
อ๋อนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของแฟน
ใช่ครับ
ที่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักต้นปีที่ผ่านมาถูกไหมครับ
ใช่ครับวันที่13 มกราผมจำได้ดีเลยฮะ
นี่คือทางผีดุที่ สมกับชื่อเรื่องเลย
ใช่ แล้ว มันเหมือนกับมันก็จะมีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบที่แบบ
อืม มียิบๆย่อยๆเยอะแยะมากมายอะฮะ
แบบเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อน
เออๆ ครับ
มันจะเป็นต้นโพใหญ่แล้วใครที่ผ่านตรงเนี้ยกลางคืนดึกๆบางทีก็จะเห็นเหมือนหมูหรือหมาเนี่ยพี่ตัวใหญ่ๆวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม ครับ เออๆๆเออ ครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของคนที่นั่นแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับผมอา
แต่มันก็เหมือนกับว่ามันนานแล้วพี่แต่
ครับ
เหมือนทุกวันนี้เขาก็จะยังถ้าเป็นไปได้เขาก็จะไม่ผ่านละฮะหรือเพราะว่ามันมีเคสที่แบบมอไซค์ขับไปอยู่ๆก็แบบ
เออๆครับ
เหมือนมีคนกระโดดขึ้นมานั่งเบาะหลังหรือ
อ้าวเหรอ
อย่างที่ผมฝันเลยนะพี่ว่า
เออๆมีคนมาถีบรถเราอา
มาข้างๆแล้วเขาก็ถีบให้รถล้มอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
หรืออย่างรถกระบะวิ่งมาเงี้ย
เออ
มันก็เหมือนเขาแค่กระโดดขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนท้ายกระบะเงี้ยพี่
เออๆๆ ครับผมแหม่ต้องบอกว่าเรื่องของเสือเนี่ยฟังดีๆน่ากลัวนะครับแต่เสียดายอย่างเดียวสัญญาณโทรศัพท์ของเสือมันพึบพับๆๆมัน
น่าจะเป็นที่ผมเหมือนผมจะ คอมันเจ็บไม่ค่อยสบายดี
อืมมันเนี่ยมันเสียงมาปุ๊บปับปุ๊บปับเสียงมาไม่เต็มนั่นเองนะครับแต่ว่าฟังแล้วรู้เรื่องนะครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะเสือนะ
ครับผม ครับผม
ได้เลยครับเสือให้ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มาปิดท้ายให้กับเรานะ
ครับผมยินดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับดูแลสุขภาพด้วยนะเสือ
ครับเช่นกันครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ